บทที่ หกสิบ ประโยชน์ของการเป็นหนุ่มสาวเซียรุอิกี้ซ่อนประกายแห่งความสุขไว้ในดวงตาของเธอ เดินไปหาใบมูแฟนยื่นมือเล็กๆของเธอเพื่อปรับมุมของขาจากนั้นช่วยเอวของเขาชี้และใช้เวลาสักครู่ก่อนที่จะหดมือของเธอ พยักหน้าอย่างเคร่งขรึมกล่าวว่า ใช่ไม่เป็นไรตอนนี้มันค่อนข้างมาตรฐานตอนนี้ร่างกายของคุณยืดออกแล้ว ฉันจะเริ่มสอนการเคลื่อนไหวที่สองให้คุณทันทีหลังจากนั้นเซียรุอิกี้ก็ทำท่ายากๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้แค่พูดเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแล้วได้ดูโปรแกรมโยคะและเรียนรู้การเคลื่อนไหวบางอย่างในนั้น อย่างไรก็ตามเซียแฟนสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่เซียรุอิกี้สอนการเคลื่อนไหวเธอจะวิ่งไปหาใบมูแฟนโดยบอกว่าเขาไม่ได้มาตรฐานที่นี่และไม่ได้อยู่ที่นั่น จากนั้นแก้ไขท่าทางของเขาด้วยมือของเธอเอง สัมผัสร่างกายของใบมูแฟนด้วยมือคู่เล็กทิ้งเธอไว้ในฐานะน้องสาวแท้ๆไม่เป็นไรครั้งหรือสองครั้งแต่หลังจากหลายครั้งเกินไปเซี่ยยานก็รู้สึกได้เล็กน้อยว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอรู้สึกชัดเจนว่าใบมูแฟนทำงานได้มาตรฐานมากแต่เซี่ยรุอิกี้สามารถเด็ดหนามออกได้เสมอ เธอเฝ้าดูเซี่ยรุอิกี้วิ่งไปหาใบมูแฟนอย่างมีความสุขหลังจากแสดงการเคลื่อนไหว ประกายแห่งแรงบันดาลใจอวบวาบขึ้นในใจของเธอ และในที่สุดเธอก็ตระหนักถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของน้องสาวของเธอ สาวตายเจ็ดนาดีเธอยืนขึ้นด้วยใบหน้าที่มืดมนคว้าเซี่ยรุอิกี้ที่อยู่ถัดจากใบมูแฟนแล้วพูดกับใบมูแฟนอย่างขอโทษอาฟานพ่อของฉันเพิ่งโทรมาและขอให้เรากลับไป ดังนั้นเราต้องไปก่อนอือเจอกันที่โรงเรียนวันหลังนะ ไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างเข้าใจตบวัชพืชบนร่างกายของเขาและลุกขึ้นยืนจากหญ้าเซี่ยรุอิกี้มองน้องสาวของเธออย่างสงสัยและท้วง พี่สาวคุณกลับไปคนเดียวก่อนได้ฉันจะอยู่และสอนท่าโยคะที่เหลือให้พี่ไปก่อนกลับไป ฉันรู้ทางฉีฉีไม่มีทางเครื่องหมายตัวหนอน เซี่ยแฟนยิ้มเล็กน้อยหันหน้าไปหาเซี่ยรุอิกี้เพื่อให้ใบมูแฟนที่ยืนอยู่ตรงข้ามมองไม่เห็นการแสดงออกของเขาในขณะนี้ และเสียงของเขาก็เบามากเสมอ มันเป็นของฉันพ่อเป็นคนพูดเองพาพวกเขากลับไปด้วยกันเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณมากเซี่ยรุอิกี้มองไปที่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของน้องสาวของเธอ ดวงตาของเธอเหมือนพระจันทร์เสี้ยวสองดวง แต่เธอรู้สึกสั่นอย่างอธิบายไม่ได้ และเธอไม่สามารถพูดได้ ไปมู่ฟานไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติ ถ้าโยคะไม่กี่ท่าที่เซี่ยรุอิกี้สอนไปเมื่อกี้นั้นค่อนข้างได้ผล หลังจากทำแล้วเขารู้สึกว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของเขาได้รับการยืด ซึ่งรู้สึกสบายมาก ลาก่อน พบกันใหม่ ทั้งสองฝ่ายโบกมือลาเซี่ยเวนจากไปพร้อมกับเซี่ยรุอิกี้ซึ่งหันหน้าไปทางเธอทุกๆสามก้าวจนกระทั่งเธอห่างออกไปจากนั้นจู่ๆก็ถามขึ้นว่ากิกกี้คุณไปเรียนรู้ความคิดที่คดโกงเหล่านี้มาจากไหน ฮะ เซี่ยรุอิกี้ตกใจรีบแซงทำเป็นไร้เดียงสาและกระพริบตา พี่สาวคุณกำลังพูดถึงอะไร อย่าเล่นโง่สำหรับฉัน เซี่ยเวนนั่งลงลูบใบหน้าเล็กๆของเซี่ยรุอิกี้ด้วยมือทั้งสองข้างอย่างลนลานและพูดด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่ง พี่สาวของคุณฉันเฝ้าดูคุณเติบโตขึ้นและความคิดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นก็ซ่อนอยู่ต่อหน้าฉัน หยุดไม่ได้ เมื่อเห็นว่าเธอถูกเปิดโปงเซี่ยรุอิกี้ก็อดไม่ได้ที่จะร้องขอความเมตตาเจ็บๆ พี่สาวฉันคิดผิดฉันเพิ่งเห็นว่าพี่ไปสวยมากฉันเลยอยากเข้าใกล้เขาเครื่องหมายตัวหนอนเซี่ยยันตะคอกอย่างเย็นชาแต่ปล่อยมือของเขาและพูดอย่างจริงจัง คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกเด็กผู้ชายเป็นสมบัติล้ำค่าที่ผู้หญิงต้องดูแลอย่างระมัดระวัง ฉันจำไม่ได้ว่าพ่อแม่ของคุณสอนอะไรคุณถึงได้เป็นแบบนี้ จำได้ว่าตอนนี้สาวตัวเหม็นคนนี้เพิ่งใช้ชื่อการสอนโยคะเพื่อล่อไปมู่ฟานอย่างยุติธรรมเซี่ยแฟนรู้สึกโกรธมาก จนถึงตอนนี้เธอสัมผัสฝ่ามือของใบมูแฟนโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อส่งหนังสือ และเธอจะหดมือทันทีแต่ครั้งแรกที่พี่สาวของเธอได้พบกับใบมูแฟนเธอก็กอดเอวของเธอและกอดใบมูแฟนอีกครั้งแต่ขาทำทุกอย่างที่คิดไว้ในความฝัน นี่คือข้อดีของการเป็นหนุ่มสาวเซี่ยแฟนอดไม่ได้ที่จะคิดอย่างบ้าคลั่ง เด็กหญิงตัวเล็กๆที่อายุไล่เลี่ยกับน้องสาวของเธอ ตราบใดที่เธอกระพริบตากลมโตที่ไร้เดียงสาของเธอ เธอสามารถใช้ประโยชน์จากเด็กผู้ชายในลักษณะที่เปิดเผยและซื่อสัตย์ ตราบใดที่เธอระวังไม่ให้แตะที่ที่ไม่ควรแตะแล้วเด็กผู้ชาย เด็กจะไม่รู้สึกว่ามีปัญหาเลยและจะไม่ป้องกันตัว เช่นเดียวกับแมวและตุ๊กตา เด็กผู้ชายไม่สามารถต้านทานสิ่งที่น่ารักเหล่านี้ได้ ถ้าฉันอายุน้อยกว่าสิบปีไม่สิประมาณแปดขวบฉันจะทำสิ่งเหล่านี้กับไปมู่ฟานแบบนี้ได้ไหม เซี่ยแฟนส่ายหัวอย่างรวดเร็วแก้มของเขาแดงก่ำเขากำลังคิดอะไรอยู่เซี่ยรุยกี้แต่ใบหน้าของเธอที่แดงจากการถูและพูดด้วยความโกรธ น้องสาวคุณเชื่อฟังการเตรียมการของพ่อและแม่ของคุณมากเกินไป การปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับเหล่านั้นจะดีอะไรนักหนา ฉันไม่ต้องการ เมื่อเห็นท่าทางที่ดื้อรั้นของน้องสาวของเธอเซี่ยแฟนก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดอย่างอดทน กีกี้จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ และพ่อแม่ของฉันก็ตั้งกฎเพื่อจุดประสงค์ในการบ่มเพาะเราให้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่น มีประโยชน์สู่สังคมกฎที่เข้มงวดเหล่านี้เป็นวินัยในตนเอง หรือคุณอยากเป็นหนึ่งในพวกอันธพาลที่ชอบยุ่งกับเด็กผู้ชายและไม่ปฏิบัติตามกฎ พี่สาวคุณมีวินัยในตนเองมากเกินไปคุณมีความสุขกับชีวิตแบบนี้จริงๆเหรอ เซี่ยรุยกี้ไม่ได้รับการโน้มน้าวใจและแม้แต่ชักชวนเซี่ยแฟนในทางกลับกัน ฉันไม่ชอบกฎเหล่านั้นที่บ้านแต่ฉันไม่ต้องการเป็นนักเลงเกเร ฉันแค่ต้องการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นในขณะที่เชื่อฟังกฎระเบียบ พี่สาวเธอควรเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายอย่างเหมาะสม อย่าใช้ชีวิตให้เหนื่อยเกินไปหากคุณสะสมความกดดันทางจิตใจมากเกินไป บางสิ่งจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว เซี่ยแฟนตกตะลึงเล็กน้อยเธอเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงลุกขึ้นและเดินไปข้างหน้า พี่สาวไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ไปกันเถอะกลับกันเถอะ เซี่ยรุยกี้รีบวิ่งเพื่อตามให้ทันและพูดอย่างไม่เต็มใจ พี่สาวคราวหน้าคุณชวนพี่ไปออกไปเล่น พาฉันไปด้วยได้ไหม คุณมีความคิดที่ดีและฉันไม่สามารถชวนเขาออกเดทได้ เอ๊ะ พี่สาวฉันผิดหวังในตัวคุณมาก หุบปากถ้าคุณยังต้องการเห็นพี่ไปคุณควรเชื่อฟังดีกว่า พี่สาวจากวันนี้ไปเจ้าคือเจ้านายของข้าเจ้ามีโอกาสสามครั้งที่จะสั่งข้า อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ในอีกด้านหนึ่งหลังจากที่ไปมู่ฟันและน้องสาวสองคนจากตระกูลเซี่ยแยกทางกัน พวกเขามองไปที่ผู้หญิงรอบๆตัวพวกเขาที่พร้อมจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง และรีบออกจากสวนสาธารณะก่อนที่จะวิ่งไปหาเพื่อพูดคุย เขาซื้ออาหารแบบสุ่มที่ร้านอาหารเช้าริมถนนเพื่อให้อิ่มท้อง จากนั้นจึงไปตลาดผักใกล้ๆเพื่อซื้อผักสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้ก่อนกลับบ้าน บทที่ หกสิบเอ็ด ช้อปปิ้ง หลังจากบ่ายโมงไปมู่ฟานนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์และพิมพ์โดยตั้งใจที่จะเร่งความเร็วและจบส่วนที่เหลือของ Your Name ในคราวเดียวในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อจู่ๆเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากลิวฮาโอยูใครตอบด้วยความสงสัย เฮ้ เสียงของลิวฮาโอยูมาจากปลายอีกด้านของโทรศัพท์อาฟานคุณวางแผนที่จะออกไปเมื่อไหร่ ไปมู่ฟานกระพริบตาอย่างสงสัย ออกไป ออกเดินทางอะไร ไปช้อปปิ้งใจกลางเมืองกันเถอะเราตกลงกันเมื่อสองวันก่อนว่าจะพบกันที่หน้าน้ำพุบนถนนมีวันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ในวันเสาร์คุณคงลืมไปแล้วใช่ไหมลิวฮาโอยูรู้สึกสงสัย โอ้ช้อปปิ้งแน่นอนว่าฉันไม่ลืม จู่ๆไปมู่ฟานก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีเรื่องแบบนี้อยู่ และรีบพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไปถึงตรงเวลา ลืมแล้วเจอกัน หลังจากวางสายไปมู่ฟานก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกและวางโทรศัพท์ลง เสี่ยงดีเสี่ยงดี ถ้าลิวฮาโอยูไม่ได้โทรมาเตือนเขาเรื่องนี้เขาอาจจะลืมมันไปจริงๆ มันคงน่าอายถ้าเขายังนั่งอยู่ที่บ้านในขณะที่คนอื่นมาถึงตอน สองนาฬิกาสามสิบนาที ไปมู่ฟานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเมื่อหลิวหยิงอยู่ขับรถพาพวกเขากลับเมื่อสองวันก่อน จู่ๆหลิวห่าวหอยู่ก็บอกเขาว่าช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้น และเขาวางแผนที่จะซื้อเสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลิใหม่ จากนั้นจึงเรียกเขาไปกับเขา ในเวลานั้นไปมู่ฟานเห็นด้วยอย่างไม่ตั้งใจ แต่หันศีรษะแอละทิ้งมันไว้เบื้องหลัง ไม่มีทางในฐานะชายร่างใหญ่เขาไม่มีนิสัยชอบไปช้อปปิ้งข้างนอกในช่วงสุดสัปดาห์ ในความประทับใจของฉันนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงชอบทำ ไปมู่ฟานไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงมีพลังงานมาก พวกเขาสามารถเดินรอบๆด้วยรองเท้าส้นสูงได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อย ไปมู่ฟานตรวจสอบเวลาและรู้สึกว่ายังเช้าอยู่ บ่ายสองโมงครึ่งเขาจึงงัวเงียและพิมพ์อยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเป็นเวลาบ่ายสองโมงพอดี ก่อนที่เขาจะสวมชุดลำลองและออกไป เขาขึ้นรถไฟใต้ดินไปยังใจกลางเมือง จากนั้นเดินไปสักพักก็ถึงสถานที่ที่ตกลงกันไว้ ตรงกับเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาที ลิวฮาโอยูยืนอยู่ที่สนามพูรอแต่เช้าเขามองไปรอบๆเมื่อเขาเห็นใบมูแฟนเดินช้าๆเขาก็อดไม่ได้ที่จะทักทายเขา หน้ามุ้ยและบ่น อาฟานทำไมคุณมาช้าจัง ช้า ไปมู่ฟานหยิบโทรศัพท์ออกมาดูด้วยความสงสัยว่า ฉันมาก่อนเวลาห้านาทีเหรอ ลิวฮาโอยูพูดด้วยความโกรธอย่าพูดแบบเดียวกับผู้หญิงตรงๆพวกนั้น เขาไม่ได้โกรธจริงๆหลังจากบ่นไปสองสามคำเขาก็วางเรื่องนี้ไว้และดึงไปมู่ฟานไปที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่ใกล้ที่สุดด้วยความสนใจอย่างมาก ฉันมีเสื้อผ้าสวยๆอยู่สองสามชุดแต่คุณต้องลองด้วยตัวเองจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันเหมาะกับคุณไหม อาฟานตามฉันเข้ามาดูสิ ไปมู่ฟานถูกเขาลากเข้าไปในห้างสรรพสินค้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆในใจ สายตาจับจ่ายซื้อของกับแฟนสาวของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปมู่ฟานมองไปรอบๆและมีคนมากมายบนถนนที่มีเด็กผู้ชายสองคนเดินควงแขน พูดคุยและหัวเราะและคนอื่นๆดูเหมือนจะคุ้นเคยกับมัน ในโลกปกติก่อนหน้านี้การได้เห็นสองสาวกอดกันอย่างแนบแน่นจะทำให้ผู้คนรู้สึกเพลิดเพลินตา และเด็กผู้ชายบางคนก็ยังชอบดูฉากดอกลิลลี่สีส้ม แต่ในโลกที่กลับหัวกลับหางนี้เด็กชายสองคนดูน่าขยะแขยงแค่ไหนจากการจับมือ ไปมู่ฟานก็รับไม่ได้อยู่ดีเขาแค่รู้สึกขนลุก โชคดีที่ลิวฮาโอยูไม่ได้ตั้งใจที่จะจับมือกับเขา มิฉะนั้นใบมูแฟนจะหันหลังกลับและกลับบ้านโดยรักษาคำพูดของเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาอยู่กับลิวฮาโอยูผู้พลิกโลกทั้งใบมาเกือบสัปดาห์แล้ว แต่ในความประทับใจของเขาลิวฮาโอยูใบมูแฟนคนเหล็กตรงเฝ้าดูเขามาเกือบสามปีและเขาความประทับใจลึกเกินไปภาพถูกแปลงอย่างสมบูรณ์ จู่ๆไปมู่ฟานก็จำอะไรบางอย่างได้มองไปรอบๆแล้วถามด้วยความสงสัย น้องสาวของคุณอยู่ที่ไหน เธอไม่ได้บอกว่าเธอจะมาด้วยเหรอวันนั้นเมื่อลิวฮาโอยูขอให้เขาไปช้อปปิ้งด้วยกันในวันเสาร์ลิวยิงยูบังเอิญอยู่ข้างๆเขาตอนนั้นเธอบอกว่าอยากจะไปด้วยแต่วันนี้เธอไม่เจอใครเลย ครูที่โรงเรียนเรียกน้องสาวของฉันไปชั่วคราวในบ่ายวันนี้ โดยบอกว่าเธอต้องการให้เธอช่วยบางอย่าง และเธอทำไม่ได้ถ้าไม่ไป ลิวฮาโอยูระงับรอยยิ้มและพูดว่า คุณเห็นวิธีที่เธอมองเมื่อเธอจากไปหรือไม่ สีหน้าไม่เต็มใจนี่มันตลกเกินไป ฮ่าฮ่า ไปมู่ฟานมองไปที่ใบหน้าที่เศร้าหมองของเขา และเขาแน่ใจว่านั่นคือน้องสาวของเขาเอง ลิวฮาโอยูพาเขาไปที่ร้านเสื้อผ้าผู้ชายบนชั้นสองของห้างสรรพสินค้า เมื่อมองไปที่เสื้อผ้าหลากสีสันและสวยงามที่แขวนอยู่ในร้าน ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและเขาก็วิ่งขึ้นไปอย่างตื่นเต้นเพื่อเลือกทีละตัว เขาต่อสู้ดิ้นรนเป็นเวลานานลองผิดลองถูกกับเสื้อผ้าหลายๆชุดและในที่สุดก็เลือกชุดที่จะจ่ายได้ ในเวลานี้เขาหันศีรษะไปและพบป่ายมู่ฟันเอามือล้วงกระเป๋ายืนอยู่ข้างๆดูเบื่อเบื่อราวกับว่าเขาสนใจเสื้อผ้ารอบๆตัวเขาดูไม่สนใจโดยสิ้นเชิงเขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าอาฟานคุณไม่ได้วางแผนที่จะเลือกเสื้อผ้ากลับบ้านเหรอไม่ฉันยังมีเสื้อผ้าสำหรับฤดูใบไม้ผลิอยู่ที่บ้าน ดังนั้นฉันจะไม่ซื้อใหม่เมื่อฉันซื้อฉันจะใส่มันไว้ที่นั่นและฉันไม่มีโอกาสใส่มันมากนักไปมู่ฟานส่ายหัวเขามักจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าเพียงพอก็เพียงพอแล้ว เสื้อผ้าชิ้นเดียวแม้จะใส่มา สองถึงสาม ปีฉันก็ไม่เข้าใจพฤติกรรมของสาวๆที่ซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าจำนวนมากทุกปีตราบใดที่ฤดูกาลยังเปลี่ยนไป ลิวฮาโอยูโน้มน้าวเสื้อผ้าเหล่านี้เป็นสไตล์ใหม่ในปีนี้แตกต่างจากชุดก่อนๆอย่างสิ้นเชิงและเป็นเพียงการลองสวมไม่จำเป็นต้องซื้อมาดูผู้ช่วยร้านขายของผู้ชายที่อยู่ข้างๆเขาก็พูดอย่างกระตือรือร้นเช่นกันใช่น้องชายคนนี้สวยมากเขาต้องดูดีแน่ๆในเสื้อผ้าเหล่านี้บางทีหลังจากลองอีกไม่กี่ครั้งเขาอาจจะตกหลุมรักกับชุดบางชุดในทันใดอัญประกาศคู่ในร้านขายเสื้อผ้าเสมียนเหล่านี้สามารถชมลูกค้าได้ดีมากหากลูกค้ามีความสุขก็อาจซื้อสินค้าในร้านแต่เขาพูดคำเหล่านี้จากก้นบึ้งของหัวใจความงามของใบมูแฟนทำให้เขารู้สึกอิจฉาเล็กน้อยแต่ความเป็นมืออาชีพของเขาทำให้เขาสามารถระงับความรู้สึกเชิงลบได้ดี ไปมู่ฟานทนไม่ได้กับความใจอ่อนของหลิวห่าวอยู่และพนักงานและเขาเป็นคนใจอ่อนเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงคิดที่จะลองดูและเลือกเสื้อคอกลมสีขาวและแขนสั้นที่เขาชอบและจับคู่กับเสื้อคอปกตั้งลายสกอตสีขาวดำและแขนยาวยังคงเป็นสไตล์ลำลอง หลังจากที่ไปมู่ฟานเปลี่ยนชุดสูทในห้องลองเสื้อเขาก็ออกมายืนอยู่หน้ากระจกเพื่อถ่ายรูปและพูดอย่างไม่แน่ใจนักว่าไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ไกลนักหญิงสาวที่มากับแฟนหนุ่มเพื่อเลือกเสื้อผ้าเห็นไปมู่ฟานออกมาจากห้องลองเสื้อผ้า บทที่หกสิบสองผู้ชายก็มีถ้วยมันสวยมากดวงตาของลิวฮาโอยูเป็นประกายเขาเดินไปรอบๆใบมูแฟนสองสามครั้งและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอาฟานแม้ว่าฉันจะไม่อยากยอมรับมันจริงๆแต่ด้วยเงื่อนไขของคุณไม่ว่าคุณจะสวมเสื้อผ้าแบบไหนคุณจะดูดีมากสัดส่วนของคุณสมบูรณ์แบบราวกับนางแบบเสมียนที่อยู่ข้างๆเขาก็มีร่องรอยของความอิจฉาบนใบหน้าของเขาเช่นกันและสะท้อนใช่น้องชายของฉันชุดนี้เหมาะกับคุณมากราวกับว่ามันตัดเย็บมาเพื่อคุณสั่งตัดไม่เป็นไรไปมู่ฟานมองดูตัวเองในกระจกเขามองชุดนี้จากมุมมองของความสบายและความพอดีเป็นหลักและเขาคิดว่ามันดีจริงดีจริง ส่วนจะดูดีหรือไม่นั้นเป็นความเห็นส่วนตัวและแตกต่างกันไปในแต่ละคนดังนั้นเขาเองก็ไม่แน่ใจแต่ปฏิกิริยาของคนรอบข้างก็ไม่ได้แย่แสดงว่าชุดนี้โอเคแน่นอนสวมให้เขา หลังจากนั้นภายใต้คำชื่นชมและคำชมอย่างมากจากผู้ช่วยร้านค้าชายไปมู่ฟานได้รับคำชมว่าเขารู้สึกสบายใจดังนั้นเขาจึงซื้อชุดสูทแบบสบายๆโดยไม่ถามราคา ร้านขายเสื้อผ้านี้ดูเหมือนจะเป็นแบรนด์เชนระดับโลกขนาดใหญ่เสื้อผ้าด้านในมีคุณภาพสูงและแนวคิดการออกแบบนั้นล้ำหน้ามากดังนั้นราคาจึงค่อนข้างสูง ลิวฮาโอยูกล้ามาที่ร้านเสื้อผ้าระดับไฮเอนด์ประเภทนี้ส่วนใหญ่เพราะเขามีน้องสาวที่เป็นนักรบดังนั้นการไปที่ร้านประเภทนี้จึงไม่ใช่แรงกดดันทางการเงินมากเกินไปสำหรับเขา เนื่องจากใบมูแฟนมีช่องถ่ายทอดสดที่มีสมาชิกหลายล้านคนบนอินเทอร์เน็ตเขาจึงมีคลังเล็กๆลับๆของตัวเองซึ่งเก็บรายได้จากการถ่ายทอดสดอาจกล่าวได้ว่าไม่ต้องพึ่งพาพี่สาวนักรบสองคนเขาเองก็ร่ำรวยมาก ไม่กี่วันที่ผ่านมาเขามองดูเงินในคลังเล็กอย่างอยากรู้อยากเห็นและรู้สึกประหลาดใจกับจำนวนเงินในนั้นหลังจากตระหนักได้เขาก็อดไม่ได้ที่จะแอบถอนหายใจว่าตัวตนเดิมนั้นเป็นอัจฉริยะด้านการถ่ายทอดสดจริงๆและเขาสามารถสร้างรายได้มากมายในหนึ่งปี อย่างไรก็ตามไบมูแฟนประเมินว่าเงินส่วนใหญ่ได้รับรางวัลจากเจ้าซยูทรราชหญิงในท้องถิ่นที่ต้องสงสัยว่าเป็นนักรบนั้นร่ำรวยจริงๆแม้ว่าอีกฝ่ายจะดูการถ่ายทอดสดได้ไม่บ่อยนักแต่ทุกครั้งที่มาก็เป็นหมื่นหรือหลายแสนให้ของขวัญเขาอย่างไร้ความปราณี การใช้จ่ายเงินอย่างบ้าคลั่งแบบนี้เมื่อแพลตฟอร์มลอยฟ้าตัดช่องทางการโปรโมททั้งหมดของไบมูแฟนโดยอาศัยเงินของขวัญที่สูงเหล่านี้เขามีชื่ออยู่ในหน้าแรกหลายครั้งและมีอำนาจเหนือรายการของขวัญเป็นเวลาหลายชั่วโมง ไปมู่ฟานคิดว่าแท่นลอยฟ้าจะต้องตกตะลึงเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้และมันไม่ถูกต้องที่จะปล่อยมันไปหรือปราบปรามต่อไปหัวใจของเขาซับซ้อนมาก สรุปแล้วไปมู่ฟานรวยมากในตอนนี้และเขามีความมั่นใจที่จะซื้อชุดนี้โดยไม่ต้องถามราคา หลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วไปมู่ฟานก็ไม่ใส่ใจที่จะเปลี่ยนกลับและวางแผนที่จะซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่นี้ต่อไป ในขณะนี้จู่ๆลิวฮาโอยูก็นึกอะไรบางอย่างออกบอกให้เขายืนนิ่งๆจากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดที่เขาเพื่อถ่ายรูปจากนั้นก็ก้มหน้าลงเพื่อใช้งานโทรศัพท์มือถืออย่างมีความสุข คุณกำลังทำอะไรไปมู่ฟานเดินเข้ามาอย่างอยากรู้อยากเห็นลิวฮาโอยูไม่ได้เงยหน้าขึ้นและพูดว่าอาฟานคุณไม่ชอบใช้เวยป๋อดังนั้นผู้หญิงตัวเหม็นในโรงเรียนต้องมาตามฉันและรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณผ่านฉันเมื่อฉันอารมณ์ดีฉันจะให้ประโยชน์แก่พวกเขาเป็นครั้งคราวเช่นตอนนี้ดูสิ เขายกโทรศัพท์ขึ้นและหันหน้าจอโทรศัพท์ไปด้านหน้าไหวมู่ฟานมองใกล้ๆและเห็นเวยป๋อส่วนตัวของลิวฮาโอยูอยู่บนนั้นเนื้อหาล่าสุดคือช้อปปิ้งกับอาฟานเขาดูดีในชุดนี้และด้านล่างเป็นภาพที่เพิ่งถ่าย ในเวลาเพียงครึ่งนาทีมีความคิดเห็นมากมายภายใต้เวยป๋อนี้และยังคงเพิ่มขึ้น ช่างงดงามสมกับเป็นเทพบุตรของข้าเมยอเมยออือสวยจะตายแม้ว่าไปมู่ฟานมักจะดูสวยมากในชุดนักเรียนแต่หลังจากเปลี่ยนเป็นชุดลำลองแล้วดัชนีเสน่ห์ก็เพิ่มขึ้นมากว้าว มีวัสดุที่สามารถใช้ได้ในคืนนี้น้ำลายไหลน้ำลายไหลเร็วเข้าและกล่าวขอบคุณ brother ฮาโอยูขอบคุณพี่ห่าวอยู่เจิ้นชิงอฮาโอฮาวพวกคุณอยู่ที่ไหนฉันก็อยากมาด้วยอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ไปมู่ฟานไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีเขาบ่นว่าคนพวกนี้ช่างเกียจคร้านเสียนี่กระไร แต่ลิวฮาโอยูนั้นถูกต้องเขาไม่ชอบใช้เวยป๋อจริงๆและเขาไม่ได้ลงทะเบียนบัญชีด้วยซ้ำเหตุผลหลักคือเขาไม่ชอบบรรยากาศที่อึกกระทึกและอึกกระทึกภายในมีหลายคนที่พยายามฟื้นฟูขีดจำกัดล่างของ ไอ คิว ไปมู่ฟานเพิ่งออกมาจากสายตาก็บริสุทธิ์ ลิวฮาโอยูยังมองไปที่ความคิดเห็นด้านบนและพูดอย่างมีชัยชนะฉันแค่อยากเห็นพวกเขาอิจฉาและอิจฉาฉันแต่พวกเขาทำได้เพียงก้มหน้าและเลียสุนัขเพื่อสวัสดิการท้ายที่สุดคนที่ไปซื้อของกับคุณได้ก็คือฉันเท่านั้นฮี่ฮี่ ไปมู่ฟานส่ายหัวอย่างพูดไม่ออกรสนิยมแย่ๆของลิวห่าวหอยู่ก็เพียงพอแล้วหากไม่กลับหัวกลับหางไปมู่ฟานจะไม่แปลกใจเลยที่จู่ๆเขาก็ถูกทุบตีในวันหนึ่ง หลังจากนั้นลิวฮาโอยูก็พาเขาไปเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆในห้างไม่เพียงแต่เสื้อผ้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงรองเท้าหมวกกางเกงและอื่นๆมันเป็นเพียงรอบสุดท้ายแต่จริงๆแล้วลิวฮาโอยูใช้เงินเพื่อซื้อของน้อยมากเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการลองเสื้อผ้าสวยๆทุกชนิดจากนั้นก็ถ่ายรูปรูปร่างหน้าตาของเขาอย่างมีความสุขเมื่อได้ลองสวม รูปลักษณ์ที่ห้าวหาญของลิวฮาโอยูทำให้ใบมูแฟนค่อนข้างปวดหัวและความรู้สึกของการช้อปปิ้งกับสาวๆก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเขาไม่พูดอะไรเขาก็จะตกลงไปช้อปปิ้งกับเขาอย่างไรก็ตามครั้งหน้าถ้าลิวฮาโอยูจะชวนเขาออกไปเขาจะไม่ออกมาไม่มีกลิ่นหอมจริงๆในระหว่างขั้นตอนเลือกเสื้อผ้าไปมู่ฟานจะเห็นเป็นครั้งคราวว่าในร้านเสื้อผ้าสตรีข้างๆสาวๆที่มาซื้อเสื้อผ้าจะถอดเสื้อผ้าออกข้างนอกแล้วลองสวมเสื้อผ้าที่มีฮูดเล็กๆเท่านั้นโดยไม่สนใจการกระทำนี้เผยให้เห็นผิวที่ขาวราวกับหิมะเป็นบริเวณกว้างราวกับว่าเขาไม่รู้ว่าห้องลองเสื้อผ้าคืออะไรซึ่งทำให้หน้าแดงและหัวใจเต้นแรง ในความเป็นจริงใบมูแฟนเคยทำเช่นนี้เมื่อซื้อเสื้อผ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลองเสื้อผ้าแขนสั้นในฤดูร้อน เขาจะยกเสื้อผ้าขึ้นเปลี่ยนในร้านด้วยแขนเปล่า เด็กผู้ชายสองสามคนจะเขินอายไปที่ห้องลองเพื่อเปลี่ยน ทำแบบนี้ถือว่าซวย ตอนที่ฉันไปซื้อเสื้อผ้ากับลิวฮาโอยูเมื่อกี้ใบมูแฟนเกือบจะทำมันโดยไม่รู้ตัวโชคดีที่เขาอยู่ในโลกที่กลับหัวกลับหางมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว และเขารู้เรื่องทั้งหมดที่ควรให้ความสนใจ ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะเกิดความรู้สึกอื่น ในเวลานี้ลิวฮาโอยูนำใบมูแฟนเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาและมาถึงร้านขายชุดชั้นในชาย ไปมู่ฟานมองไปรอบๆและมีกางเกงในชายอยู่ในร้านบางตัวมีรูปสามเหลี่ยมบางตัวมีสี่มุมและมีแบบที่อธิบายไม่ได้ในมุมมืดซึ่งทำให้เขาตื่นตา ร้านขายชุดชั้นในชายมีเฉพาะลูกค้าชายเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะมาพร้อมกับแฟนสาว แต่แฟนสาวของพวกเขาก็อยู่ข้างนอกแทนที่จะเข้าไปในร้าน เมื่อไปมู่ฟานเห็นสถานการณ์เช่นนี้ เขาไม่ได้แสดงความประหลาดใจมากนัก แทบจะเหมือนเดิมผู้ชายจะไม่เดินเข้าไปในร้านชุดชั้นในสตรี และผู้หญิงจะดูเขินอายเมื่อเข้ามาเท่านั้น เสมียนชายเริ่มทักทายเขาด้วยรอยยิ้มอย่างมืออาชีพ และพูดอย่างกระตือรือร้นว่า สวัสดีคุณสองคนต้องการซื้อชุดชั้นในไหม อืมฉันขอซื้อนะ ลิวฮาโอยูพยักหน้า เสมียนนำพวกเขาไปที่ชั้นหนึ่งทันทีและพูดว่า ลองดูที่นี่สินี่เป็นสไตล์ล่าสุดสวมใส่สบายมากและมีถ้วยทุกประเภทคุณสามารถเลือกได้ตามต้องการขอโทษนะคุณมีถ้วยอะไร บทที่ หกสิบสาม ขนาดใหญ่ที่สุดมาแล้ว หลังจากนั้นไม่นานไบมูแฟนและลิวฮาโอยูก็ออกมาจากร้านขายเสื้อผ้าผู้ชาย และเขาก็ซื้อคู่หนึ่งอืมขนาดใหญ่ที่สุดซึ่งพอดีพอดี ไปมู่ฟานนึกถึงประสบการณ์ในตอนนี้ และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจคนที่ออกแบบสิ่งนี้สำหรับผู้ชายต้องเป็นปีศาจแน่ๆ ทั้งสองคนเดินไปมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงและรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย ดังนั้นพวกเขาจึงคุยกันว่าจะนั่งพักสักครู่เมื่อพวกเขาเห็นจ้วงยี่ยี่โดยบังเอิญ จวงยี่ยี่สวมเสื้อแขนสั้นผ้าฝ้ายสีขาวบริสุทธิ์แจ็คเก็ตแขนยาวสีน้ำเงินเข้มมีฮูดและกางเกงยีนสีดำอยู่ข้างใต้ ซึ่งทำให้ขาของเธอเรียวมาก ผมสีดำของเธอถูกมัดเป็นหางม้าคู่ และเธอยังดูเหมือนเด็กสาวที่เต็มไปด้วยพลัง ถัดจากจวงยี่ยี่เป็นสาวห้วนไปมู่ฟันเหลือบมองเธอและจำได้ว่าเธอคือผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังของจวงยี่ยี่ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกเรียกว่าลิวจริงๆ และโดยพื้นฐานแล้วเธอไม่มีความสัมพันธ์กับเขาในโรงเรียน การสื่อสารมากน้อยเพียงใดความรู้สึกของการแสดงตนนั้นต่ำมาก จวงยี่ยี่รู้สึกประหลาดใจมากที่ได้เห็นพวกเขา แต่เธอก็ดีใจยิ่งกว่าเธอเดินไปทันทีเหลือบมองกองถุงในมือของพวกเขา และอดไม่ได้ที่จะยิ้ม บังเอิญจังพวกนายกำลังทำอะไรอยู่ ไปซื้อเสื้อผ้าเหรอ ลิวฮาโอยูตอบว่า ถูกต้องแล้วคุณล่ะ สายตาของจวงยียี่จับจ้องไปที่ใบมูแฟนตลอดเวลาและเธอก็รู้สึกทึ่งกับรูปร่างหน้าตาของเขาในชุดลำลอง หลังจากนึกขึ้นได้เธอรีบพูดว่า เรากำลังเล่นอยู่ในเมืองไฟฟ้าข้างๆฉันเหนื่อยนิดหน่อยฉันจึงวางแผนที่จะออกไปเดินเล่น ไม่คาดคิดว่าจะได้มาพบท่านที่นี่ ลิวจริงๆที่อยู่ข้างๆเธออดไม่ได้ที่จะแอบกลอกตาเห็นได้ชัดว่าจวงยียี่เห็นโพสต์เวยป๋อโดยลิวฮาโอยูและจำห้างสรรพสินค้าที่อยู่ถัดจากเธอผ่านพื้นหลัง จากนั้นจึงรีบดึงเธอไปเพื่อแสร้งทำเป็นพบกันโดยบังเอิญ มันเป็นโอกาสพบสำหรับเธอจริงๆ แม้ว่าลิวจริงๆจะไม่รู้วิธีเปิดเผยเพื่อนของเธอ แต่เธอก็ยังอารมณ์เสียเล็กน้อย คงจะดีไม่น้อยหากโชคนี้ตกเป็นของเธอ ถ้าเธอไม่ขออะไรมากกว่านี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับกองร้อยที่สิบถัดไปที่จะดึงตัวจักรพรรดิชายในระดับแรกที่เธอต้องการมาโดยตลอด ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าเราก็เหนื่อยจากการซื้อของเหมือนกัน เลยคุยกันว่าจะนั่งตรงไหนดีไปด้วยกันไหม ลิวจริงๆแข็งไปครู่หนึ่งหยิกผมมันเยิ้มของเธอมองไปรอบๆอย่างอึดอัดและต้องการที่จะปฏิเสธแต่จวงยียี่ตกลงล่วงหน้าตกลง ใบหน้าของจวงยียี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเธอไม่สามารถระงับความประหลาดใจในใจของเธอได้ การได้นั่งดื่มชาและกาแฟกับไปมู่ฟานถือเป็นโอกาสทอง เธอจะพลาดได้อย่างไร ลิวฮาโอยูพยักหน้าและพูดว่าไปกันเถอะฉันจำได้ว่ามีร้านน้ำชาและร้านกาแฟมากมายอยู่ใกล้ๆลงไปดูกันเถอะ เมื่อมองดูใบมูแฟนและลิวฮาโอยูเดินไปที่ลิฟต์จวงยียี่ก็ดึงลิวจริงๆและขยิบตาให้เธอแล้วตามไปอย่างรวดเร็ว ผู้ชายคนนี้ที่เห็น แล้วลืมเพื่อน ลิวจริงๆอดไม่ได้ที่จะบ่นแต่ถึงแม้เธอจะพูดแบบนั้นรูปลักษณ์ของใบมูแฟนในชุดลำลองก็แอลวอบอเข้ามาในความคิดของเธอ เธอสวยจริงสวยจริง บทที่ หกสิบสี่ ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เนื้อหาของบทสุดท้ายคือใบมูแฟนได้พบกับจวงยียี่และลิวจริงๆในห้างสรรพสินค้า เมื่อรู้สึกว่าความเชื่อของเธอถูกสั่นคลอนลิวจริงๆก็อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสหนุ่มหล่อที่มีรูปสองมิติบนเคสโทรศัพท์จากนั้นก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและสามีที่เป็นผู้ชายกระดาษของเธอก็ดีที่สุด แม้ว่าไปมู่ฟานจะสวยเหมือนเด็กหนุ่มรูปงามที่ออกมาจากมิติที่สองแต่ถ้าเขามีบุคลิกที่สมบูรณ์แบบสามีมนุษย์กระดาษของเขาก็ดีกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เวลาและพลังงานมากมายในการไล่ตามพวกเขาพวกเขาจะรักตัวเองคนเดียวและไม่เคยทรยศเพื่อนที่สมบูรณ์แบบหลังจากเสริมสร้างความเชื่อของเธอลิวจริงๆก็ก้าวขึ้นมาเพื่อติดตาม คนกลุ่มหนึ่งเดินไปรอบๆพื้นดินและในที่สุดก็เดินเข้าไปในร้านที่ชื่อว่า Attribute Cafe ร้านนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างเป็นที่นิยม มีลูกค้านั่งข้างในมากมายและการตกแต่งร้านเน้นสีฟ้าและสีขาวเป็นหลักสีที่บริสุทธิ์เหมือนท้องฟ้าแบบนี้ให้ความรู้สึกสบายๆแก่ผู้คนเพื่อให้ลูกค้าที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกประทับใจครั้งแรกกับร้านนี้ดีมาก ทั้งสี่คนนั่งลงที่โต๊ะว่างในร้านกาแฟลิวฮาโอยูมองไปรอบๆและชมเชยรสชาติของร้านนี้ดีมากฉันชอบ มันดีจริงดีจริงไปมู่ฟานพยักหน้าจวงยียี่ยิ้มและพูดว่าร้านกาแฟแห่งนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงฉันได้ยินมาว่าบริกรที่นี่โดดเด่นมากมีคุณลักษณะหลากหลายซึ่งแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไปมากคุณลักษณะไปมู่ฟานกระพริบตาอย่างสงสัยและกำลังจะถามเมื่อพนักงานเสิร์ฟในร้านเข้ามาและพูดอย่างกระตือรือร้นยินดีต้อนรับสู่ร้านของเราฉันเซียวเหยียนสาวใช้ของ Attribute Cafe ปรมาจารย์คำพูดหยุดกระทันหันและพนักงานเสิร์ฟมองไปที่ไปมู่ฟานและคนอื่นๆและตัวแข็งอยู่กับที่ ไปมู่ฟานและคนอื่นๆก็มีปฏิกิริยาเช่นเดียวกันโดยจ้องมองไปที่พนักงานเสิร์ฟด้วยสีหน้าประหลาดใจ ไปมู่ฟานเป็นคนแรกที่ตอบสนองและโพล่งออกมาเชอเซี่ยเวียน บริกรที่สวมชุดสาวใช้คนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเชอเซี่ยเวียน เชอเซี่ยเวียนคนปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าแตกต่างจากเชอเซี่ยเวียนในโรงเรียนอย่างสิ้นเชิงเชอเซี่ยเวียนในโรงเรียนเป็นคนเย็นชาขรึมและเป็นสาวร้ายที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้แต่ตอนนี้เธอออกจากโรงเรียนแล้วเธอสวมชุดสาวใช้ยิ้มแย้มแจ่มใสทั่วใบหน้าเขาปรากฏตัวในร้านกาแฟแห่งนี้อย่างกระตือรือร้นและเรียกแขกว่าอาจารย์ความแตกต่างนั้นยอดเยี่ยมมากจนหลายคนคิดว่าพวกเขาเข้าใจบุคคลนั้นผิดใบหน้าของเชอเซี่ยเวียนเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันใดเธอหันหลังกลับและจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำและหายไปในพริบตา นักเรียนสี่คนจากชั้นเรียนมาที่ร้านกาแฟที่เธอทำงานพาร์ทไทม์จริงๆและรูปลักษณ์ที่น่าละอายของเธอที่เธอต้องไม่ปล่อยให้คนที่เธอรู้จักเปิดเผยซึ่งทำให้เชอเซี่ยเวียน สูญเสียเล็กน้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าคนอื่นเห็นก็ไม่เป็นไรเธอไม่สนใจเลยแต่คนที่เธอห่วงใยมากที่สุดนั่งอยู่ตรงนั้นและท่าทางประหลาดใจอย่างมากของใบมูแฟนในตอนนี้ทำให้เชอเซี่ยเวียนต้องการตาย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับใบมูแฟนนอกโรงเรียนและเห็นเขาในชุดลำลองมันควรจะมีสองความสุขแต่ทำไมมันเกิดขึ้นนอกจากนี้สิ่งที่ทำให้เธอกังวลเล็กน้อยก็คือใบมูแฟนมาพร้อมกับผู้หญิงอีกสองคนและหนึ่งในนั้นดูเหมือนจะเป็นจวงยียี่ซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆเขาความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาคืออะไร เชอเซี่ยเวียนยืนพิงมุมที่ว่างเปล่าด้วยสีหน้าลำบากใจเธออยากจะเข้าไปถามเรื่องนี้จริงๆแต่เมื่อมองไปที่ชุดสาวใช้ของเธอแล้วเธอก็ยังรู้สึกละอายใจอยู่เล็กน้อย ในอีกด้านหนึ่งไปมู่ฟานและคนอื่นๆก็มองหน้ากันหลิวห่าวอยู่พูดอย่างไม่แน่ใจผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะเป็นเชอเซี่ยเวียนจากชั้นเรียนของเราใช่ไหม จวงยียี่พยักหน้าจากนั้นส่ายหัวอีกครั้งและพูดด้วยท่าทางที่ละเอียดอ่อนมันคล้ายกันเล็กน้อยแต่คำพูดและการกระทำนั้นค่อนข้างแตกต่างจากเชอเซี่ยเวียนที่ฉันรู้จักอย่างไรก็ตามไปมู่ฟานน่าจะรู้ว่าตอนนี้ฉันดูเหมือนจะได้ยินคุณและเรียกชื่อเธอ หลายคนมองไปที่ไปมู่ฟานไปมู่ฟานลูบคางของเขาและคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงลังเลว่าควรจะเป็นเธอหรือเปล่า ไปมู่ฟานจำผมสีบลอนด์อันเป็นสัญลักษณ์และดวงตาที่ดุร้ายโดยธรรมชาติได้แล้วในตอนนี้ ดูจากการแต่งตัวของเชอเซี่ยเวียนแล้วเธอน่าจะทำงานในร้านกาแฟแห่งนี้เพื่อหาเงินมาอุดหนุนครอบครัวของเธอซึ่งตรงกับที่ครูใหญ่บอกเขามาก เป็นเพียงการที่นักเรียนในชั้นเรียนของพวกเขาเห็นท่าทางที่น่าอับอายในทันทีทันใดและโดยไม่ได้เตรียมใจใดๆเธอรู้สึกตกใจเล็กน้อยและเธอไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับพวกเขาอย่างไรชั่วขณะดังนั้นเธอจึงหันกลับมาโดยไม่รู้ตัวและออกจากหลังจากนั้นไม่นานหญิงวัยกลางคนที่อ้างว่าเป็นผู้จัดการร้านก็เข้ามาขอโทษพวกเขาแต่เชอเซี่ยเวียนไม่ได้มากับเธอแต่ถูกแทนที่ด้วยบริกรชายรูปหล่ออีกคน แต่ที่แปลกคือบริกรชายสวมชุดนักเรียนแต่งตัวเหมือนนักเรียนชายม.ปลายกระโดดโลดเต้นแนะนำผลิตภัณฑ์ของร้านกาแฟให้พวกเขาดูมีชีวิตชีวามาก คนไม่กี่คนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากระงับความสงสัยในใจสั่งกาแฟคนละแก้วและพูดคุยกันขณะดื่ม ในช่วงเวลานั้นไปมู่ฟานไปเข้าห้องน้ำและเมื่อเขาล้างมืออย่างง่ายดายและเดินออกจากห้องน้ำเพื่อกลับไปนั่งเขาก็บังเอิญเห็นผู้จัดการร้านเรียกเชอเซี่ยเวียนไปที่มุมหนึ่งผู้จัดการร้านมีสีหน้าจริงจังราวกับว่าเขากำลังบรรยาย ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและเดินเข้าไปหาและได้ยินการสนทนาระหว่างคนทั้งสอง ผู้จัดการร้านขมวดคิ้วและพูดว่าเซียวเหยียนฉันให้โอกาสคุณเมื่อตอนที่แล้วฉันมาสายแต่ครั้งนี้ฉันละเว้นลูกค้าโดยไม่มีเหตุผลเกิดอะไรขึ้น เชอเซี่ยเวียนไม่สามารถหักล้างได้ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงก้มหัวลงและพูดเสียงเบาว่าฉันขอโทษผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านถอนหายใจฉันขอโทษมันไม่มีประโยชน์ตามระเบียบของร้านฉันจะหักเงินเดือนคุณครึ่งหนึ่ง ครึ่งเชอเซี่ยเวียนเงยหน้าขึ้นในทันใดดูเหมือนเธอไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้เธออดไม่ได้ที่จะกัดริมฝีปากล่างของเธอและพูดด้วยเสียงต่ำผู้จัดการคุณใจกว้างกว่านี้ได้ไหมฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆเงิน ผู้จัดการร้านส่ายหัวและพูดว่าเซียวเหยียนฉันรู้ว่าครอบครัวของคุณมีปัญหาและคุณมักจะทำงานหนักแต่ถ้าคุณละเมิดกฎแต่ไม่ถูกลงโทษทุกคนจะค่อยๆไม่ละทิ้งระบบการให้รางวัลและการลงโทษติดตั้งในร้านค้าในใจของฉันฉันจะไม่มีวันทนกับสถานการณ์แบบนั้นดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ เชอเซี่ยเวียนเปิดปากของเธอแต่ในที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรดวงตาของเธอหรี่ลง ต้องปฏิบัติตามกฎผู้จัดการร้านได้ให้โอกาสเธอแล้วนี่คือบทลงโทษที่เธอสมควรได้รับ นั่นฉันขอแทรกได้ไหมทันใดนั้นก็มีเสียงที่สามดังขึ้น ทั้งสองผงะเล็กน้อยจากนั้นหันไปมองและเห็นไปมู่ฟันออกมาจากมุมข้างๆเขาและขอโทษฉันขอโทษฉันได้ยินการสนทนาของคุณแต่โปรดให้ฉันพูดบางอย่างสำหรับเชอเซี่ยเวียนพวกเราสี่คนและเธอเป็นเพื่อนกันเหตุการณ์เมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุโดยสิ้นเชิงเราไม่ได้สนใจเลยผู้จัดการคุณไม่สามารถตำหนิเธอได้ไหม